โอเคครับผมขยักกาสวัสดีค่ะซึ่งทุกท่านอยู่กับช่อง NR กัน For Speed Proste b a b k Edition ภาคที่2อเ้ยาที่2เพราะว่ามันเป็น Monster Energy Party นั่นเองนะดื้อฝากดไลค์กดแชร์กด s u b s c คร b e เพื่อป็นการจัดการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อเจออะไรเนี่ย We've d the intel from the first order spy and it i the s t somehow h n l r e t u r n d Do we believe this It can't be! But RX-7 exploded! Derek Science. I not It's only the family knew. What? Huh? Huh? I'm a huge huh? going like this? Okay? Uh... Oh, <laughs> RX-7... <laughs> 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 อย่าบอกว่าเจอหานอะใช่ไหมหานแน่เลยเดี๋ยวหานหานขับรถหานกูขับรถหานเอออะไรวะโอเค l e t ว right? okay. go วิเชิรนานี้แม่ ต้องหมุนก่อนหนึ่งดอดเนี่ยนะโอ้โหจะสามวันสามอาขาดไปไม่กี่แต้มเองมา ต้องหมุนตรงน้าเส้นชยนัยด้วยนะต้องหมุนแบบวิธีเหรอเออไอ้ว่าเอ้ยไป สามพันแปดโอเคแปดพันเรี <UST> ่ยแต่พันอยู <aba mus incom> um> ่ด <od> ีอ่ะเออแต่ก็อันนี้นะสามหมื่นเหมือนเดิมกูว่เลยต้องด่านแหละอ่ะไอ้ตว์เอางี้เฮียเออไม่เล่นทุกด่านแล้วกันแล้วกันอ่ะอ้าวฮอดีฮานกูก็ห่างเหมือนกันแต่ร่างหนก็ไม่รู้ ล่ามือใหม่เออเอ้ยอ,อ,อ,อันนี้เคยอยู่นะเออเหมือนจะเคยอยู่แต่ดาเนี้ยแต้ได้ง่ายนะห้าวันสี่เห็นไหม เออวัดเดียวห้าแล้วมาทีอสองยวโคงเดี๋ยวก็ปลาไปสามพันละ เออห้าันห้าโอเครอบสุดท้าย กูอีกนะโอเคแบบผนไดแล้วจะได้หมื่นแต้มปะเนี่ยหมื่นสาเป๊ะว่ะเออครั้งนี้เขามาว่ะเ้ยอร์ก็เือแบบไปอันนี้เลยอีแบบนเท่าไหร่ไม่รู้ ไอ้ได้ยิยนไหนก็ดีมาอมดูอี้เลยโอ้โหสี่พัน เรียบร้อยอะสี 4, ่พันเลยทีเดียวรอบที่สองเออห้าพันหนึ่งว่ะ มันจะเยอะกว่ารอบแรกด้วยปะเยอะกว่าพันเก้าร้อยดิไม่ใช่พันไม่ถึงพันหรอกเก้าร้อยประมาณนั้นรอบที่สามหน้ากูแม่งยับจับเก๋ เออเรียบร้อยนี่แหละมือหนึ่งจบจบเบยมิ o m i n a t o r มาทำไมวะเนี่ยโอเคที่เหลือจะเป็นที่บนเลยแต่ผมขอยักกดออกก่อนเพราะว่าเราไม่มีรถนั่นเองคือว่าเราต้องกลับไปซ่อมรถก่อน ใช่เร้จะก,กลับไปซ่อมรถ ix-7 ของเราก่อนอ้าวมาซ่อมให้เลยเหรออ๋อโอเคอ๋อมาซ่อมให้เลยโอเคดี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 ดดดนั้นก็ลุยเลยเคนบ็อกเลสโก เอาล่ะบอกคนที่สามนั่นอันนี้มาจากอะไรนะจริงข้าน้าสามปะน่าใช่สามหรือสี่นั่นแหละโหตอนตอนตอน,ตอนที่รู้จักแกค,ครั้งแรกคือแบบขับร่อน,นี่แหละอืม จี๊ดมากตอนที่ดูอ่ะแบบโอ้โหอันนี้มากอ๋อน่าจะยากแฮะ The Deep King บอสคนที่สามที่เราต้องชนะให้ได้ทั้งหมดสี่ด่าน ฟารลุยเลยไม่ต้องเสียเวลามาวิา่งด่านนี้ s <S จารไปเซอร์ไก่สองคันเราไม่รู้ด้วยว่ารูกของเพคบ็อกกี่มาด้วยเอาเป็นว่าเราทำไปแค่แต้มนี้ให้สร็ก่อน เชียรลุดนลุดแท็กเชือโอ้โหกูาสารสภาพดีอยู่แล้วสามพันห้า ร้อสองร้อสองมาเออมันจะไม่บอกเลยว่ารถรถรถของบอสแต่ละคนแรงม้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราต้องดูด้วยตัวเอง ดลักเฉยเลยกูสี่พันอ่าเยอะว่ะรอบนี้ไฟนอลลาวของเลสแรก อย่งไงเป็นกันเว้ยเลยสารนที่ต้องเคลียร์แล้วเราก็ไม่รู้แ็กเลยเราต้องมาเรียนรู้หน้าง,งานเนี่ย พันสี่เยอะกว่ารอบแรกไอ้เยอะกว่ารอบสองหยิบ้อยชนะมารอบสองมา สามสอง,สองไม่เท่าไหร่มั้งเออโอแหกไปเยอะเลยเออสามพันโอเคเราห้าพันเราก็ต้องสี่แล้วก็ได้่ไหม อะไรวะไนท์นคิงเลสซันมาเชิญเลยโอ้โหดอย่างนี้เหรอโอเค เ่งขูดกำแพงเลยอ่ะโอ้รานนี้เคนได้ได้สองได้สองพัน่สองรมานต้องเอา้ไปเฉี่เดี๋ยวอาีลย่งเหนืออะไรวะเนี่ย เรียบร้อยฮะชนะในรอบสองรอบที่สนามสมั้งสนามสี่วะ เวลาแบบเซตสุนท้ายเลี่ยเซตสุดท้ายมันจะอากาศประมาณนี้เวลากัคือแบบเก้าพันสีบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปเลยแกมเปอร์ทนไปเลยซึ่งตัวเกมหลักท้องฟ้าแบบนี้เหมือนจะไม่เคยเห็นเลยหรือไม่เคยเห็นก็ไม่รู้เออ ใช่พันเคมาแล้ว Uh... <laughs> well, That was not what Cooper wanted to do. Not at all. This is absolutely his. The last. We have only one more run to go. One more laugh to go. You want to talk speed, skill and control? The guy can do it all. So get ready. มา ในสุดท้ายแล้วตอนแรกดนอาคันนี้จะจบว่ะจบช้าจบไวกันที่ชินแฮะแต่แต่รู้สึกว่าไอ้น,นี้จะไวกว่มามั้งแจกอ่ะขับกเกียร์สามพันน้อยกว่าเคนสี่ร้อยแต่ี้ไม่ชินแฮะ น่นนี้ไม่ชินเท่าไรฮ่ไปเยอะเลย โอเครอบสุดท้ายไา ไม่พอครับไม่พอรอบนี้เอ,าอ,าเอา้าเชื่อลืมน่าจะกดซ่อมไหมอ่าใช่ไหมเออต่อใหม่อีกรอบนึงมา สวย <c oughs> ส,สองไปเว้ยไป เ,ออเรียบร้อยอ่าฮะจบแล้วบอลหรืเคบอกไอ้เจอ้าที่คิดอ่าก็คือลักษณะเรียบร้อยแล้วเออ อเอเดวานมอใจแ a นส์อ้าวเหมือนจะขอบคุณอะไรสักอย่างนั่นแหละอ๋อเอ้ยนี่เหระพาร์ทอันนี้จริงเขาหน้าสาวสอสิที่เบลลี่ลอสแอนเจลิสเนี่ยใช่ไหมยิงฉากอนะไรเนี่ย โค้ตเอะเป็นหนึ่งรถคันที่แบบว่าเออเล่นฉากโค้เท่จัดเลยอะสมัยนั้นอะ เนี่ยว่าสาวที่มากเลยนะเว่ยเออเลสอิมพีซ์อ่ะเออเสียดายเพราะน่าเลเขาไม่น่าไม่น่าไม่น่ารีบจับบอเลยเอ่ะเข้าจริงๆนะเออเพราะว่ายัางไงอ่ะเออมันก็เสียดายอ่ะมันไปบนคอเสียดายนี่แหละเออเพราะพาราสุดที่เพิ่งดูเพิ่งดูไปก็แบบอะไรนะ อ,อดีคอโคตโตไฟฟ้าคือดูไม่ได้มันหมาดเองพอ,อต้นปีพอรู้ว่าแกเสียแบบโอ้โหโอ้โหสะเทือนทั้งวงการในตอนนั้นอะเสียต้นปีอะเขาบอกว่าอะไรนะนล่นเจสสก,กีแล้วความคอหักเลยมั้งอืมก็เลยแบบเออเสียดายอะเออแอบเสียดายอะแบบโอ้โหนะเสียดายจริงเสียดายจริงเสียดายจริง แล้วตอนแรกผมอตอนแรกผมคิดว่าไอ้มอสตัวเนี้ยม,มันทามันทําก่อนก่อนหลายๆยอย่างไงก่อนแล้วพอมารู้ความจริงว่ามีเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเลยเกมเลยอาจจะต้องเลื่อนเพราะตอนแรกเกมเกมมันบอกว่ามันจะบ่อยล่อยหรอวะล่อยตอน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 ,ตอนกันยากันยาปีที่แล้วหรืออะไรนั่นแหละผมก็จำไม่ได้หรือทันวา แต่มันเลื่อนไปเพราะว่ามันเหมือนว่าเกมเหมือนมอสไม่สิบไม่ทันแล้วพอต้นปีมาก็เกิดเกิดเรื่องของเคนเคนบอกซะก่อนอีกก็เลยก็ยิ่งเสียเวลาปรับเออแก้ไขอะไรอย่างนี้เออ,เอ,อใจหายเนาะอืมมันเป็นฟิลที่แบบความพอใจหายไ้อย่างหนึง่งโอเคเราว่าพาร์ทนี้พอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ like, share, แล้วกดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้ยเด้อคลิปหน้าฮอตช็อตทีมของไม่ของคูลูและแก๊งเหลา่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายของของแกนะกับมหาการสปีช l l e เลนและมหาการคว่ำบันไล่เ <laughs> ตรียมตัวไว้ให้ดีเพราะพาร์ทนี้นานแน่นอน มุดาห่วงนานแน่นอนไอ้มอนสเตอร์กบเขาเกียร์กาสั้นนะไอรีเวไก่ไอไอฮอตช็อตนานนานแน่นอนเพราะว่ามันเพราะว่าเราต้องหารถใหม่ด้วยต้องหารถใหม่ด้วยบวกกับว่านั่นแหละประเด็นรถเราจะคว่ำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออค่อยว่ากันไว้เจอกันในพาหนาจะพาทนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะฮะไว้เจอกันจ้า